สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันกับเลข เด็กน้อยแฝดนะคะ ของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ เด็กน้อยแฝดโค้งสุดท้ายหยิบลอตเตอรี่ให้ สอง สองโตนะคะอย่างละสามสิบใบมีเลขแค่สองคู่นะคะอย่างละสามสิบใบนะคะโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเพิ่นก็เน้นให้นะคะ แต่ว่าความฝันของพ่อยอดนะคะ ฝันว่าเลขลอยมานะคะ เป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับ อาจารย์ยอดบุรีรัมย์หรือพ่อยอดบุรีรัมย์งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พ่อเป็นยังไงคะสำบายดีบ่
ครับสบายดีครับ
เห็นบอกว่าจะมีโค้งสุดท้ายมันบ่ค่ะพ่อ
ครับมีโค้งสุดท้ายเด็กแฝดให้มาเนี่ย
อ๋อเด็กแฝดให้โค้งสุดท้ายแล้วมันบ่ค่ะเพิ่นจับลอตเตอรี่จักใบแล้ว
จับให้สองอย่างอย่างละสามสิบใบครับ
อ๋อย่างละสามสิบใบ แล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นเขียนตัวเลขอีกบ่
ครับ ครับก็เขียนเลยนี่กำลังจดไว้นี่แม่เขาก็ส่งไลน์มาให้อยู่
ค่ะ เพิ่นจับลอตเตอรี่อย่างละสามสิบใบนี่มีตัวใดแน่
ครับครับพร้อมหรือยังครับ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ครับ เอ่อเด็กแฝด ให้มาเลยครับงวดประจำวันที่สิบเจ็ดมกราคมปีหกเจ็ดนะครับ
ค่ะ
ตามตัว หนึ่งเก้าเจ็ดตัวเน้นครับ
หนึ่ง เดี๋ยวนะคะหนึ่งเก้าเจ็ด
ครับแล้วก็ หนึ่งหกเจ็ดตัวเน้นครับ
หนึ่งหกเจ็ด
ครับทีนี้สองตัวครับ หกเจ็ด
หกเจ็ด
หกเจ็ดแล้วเก้าเจ็ด
หกเจ็ด
อันนี้ ครับเก้าเจ็ดนี่สี่หางนี่สองสองตัวสองหางแล้วก็ สามตัวสองหางนี่ตัวเน้นเลยครับคือหกเจ็ดกับเก้าเจ็ดเนี่ยเขาจับลอตเตอรี่ให้แม่เขาอย่างละสามสิบใบครับ
อืมลอตเตอรี่อย่างละสามสิบใบ
ครับแล้วก็เก้าหนึ่งเก้าห้าเนี่ยตัวกันครับ
อ๋อเก้าเก้าเจ็ดนี่ก็สามสิบใบ หกเจ็ดนี่ก็ลอตเตอรี่สามสิบใบ
ครับ
เก้า
ครับแต่เก้าหนึ่งเก้าห้านี่ก็ตัวกัน
เก้าหนึ่งกับเก้าห้านี่เป็นแค่ตัวกัน
ครับแล้วไอ้ที่ ให้ไอ้คลิปแรกมันก็เขาว่ายังยืนยันเหมือนเดิมให้วิ่งรูดเก้าแล้วก็ เน้นที่เก้าเก้าเก้าเจ็ดเหมือนเดิมของมัน
ค่ะ
ครับ
สรุปว่าโค้งสุดท้ายนี่
ก็ ก็ถ้ามีโค้งสุดท้ายที่ก็ <laughs> จะเอามาถ้ายังไงไงเดี๋ยวถ้ายังไงก็ใกล้วันออกนู่นแหละ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่างวดนี้เลขออกวันที่สิบเจ็ดก็ซ่าจักหน้อย วันที่สิบหกพ่อจังโทรมาก็ได้ แต่ว่างวดนี้พ่อ
ครับอย่างนั้นก็ได้ครับ
พ่อพ่อยอดฝันปะค่ะ
ครับแล้ว ครับครับเอาพร้อมเลยไหมครับ
เอาพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะพ่อยอดฝันบ่
ครับเออครับ เลขฝันของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะครับ ฝันว่าเห็นเลขลอยมาให้เห็นชัดเจนเลยแต่ไม่รู้ว่า
อื
ออกหรือไม่ออกเนาะแต่ความฝันเนาะ
ม เลขร้อยมามันบ่ค่ะ
ฝันเห็นเลข ครับเลขลอยมาสามตัวคือ สี่สองสอง ครับ และอีกสองตัวนี่เห็นสี่สองครับเห็นแค่นั้นเองครับ
อืม เลขร้อยมานี่เป็นสี่สองสอง
ครับแล้วก็สี่สองเห็นแค่นั้นเลย
แล้วก็เห็นเลขสองตัวสี่สอง
ครับแล้วก็ผมก็แยกให้สองสองด้วยอย่างนี้นะ
อ๋อ แยกให้ย่านพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่ตัดแม่นบ่ค่ะเลยตัดให้เป็น
ครับ
สองสองนำ
ครับ
ส่วนโตพ่อ
ครับเขามีแค่นั้นเลยครับ
ส่วนโตพ่อสี่สอง
ต้องใช้จ้า
ค่ะ
นะครับ
สี่สองสองกับ
ครับ ต้องใช้จะหาไม่ยากหรอกมั้งเลขตัวนี้นะ
ค่ะ มีสี่สองกับ
เครื่องจะก็เปิด
สี่สองกับสองสองกับสี่ มันมีตัดให้สี่สองกับสองสองพ่อมักตัวใดค่ะ ส่วนตัวพ่อ
เออนี่ ทั้งหมดเลยครับชอบทั้งหมดเลยครับ
อืม
เพราะว่าเพราะว่าผมฝันเห็นอย่างนี้เองครับสามตัวก็สี่สองสองแล้วก็ สี่สองนี่นะ
เลขร้อยมามัน
แล้วผมตัดให้สองสองเลย
มันบ่ค่ะพ่อเลขร้อยมานี่ตัวสีแดงบ่
ครับ ก็ธรรมดาครับเหมือนในไอ้ ที่ผมฝันเห็นในตอนอยู่กับตัวช้างอ่ะเป็นนั่นเลยครับ
อยู่กับตัวสร้างตอนนั้นก็ออกบ่แม่นบ่พ่อ ที่
ครับออกสี่สี่
ที่ขางหนึ่งสร้างสร้างขางหนึ่งอยู่ท้องสร้างขางหนึ่งอ่ะอยู่โตเพิ่นน่ะขางหนึ่งเป็นซี่ซี่ขางหนึ่งเป็นศูนย์ศูนย์งวดนั้นมันออกซี่ซี่บ่แม่นบ่พ่อ
ครับที่ออกสี่สี่ ครับ ครับนั่นแหละอันนี้ก็แบบเดียวกันเลยเห็นอย่างนั้นแหละแต่ไม่ใช่เห็นในตัวช้างเห็นลอยมาครับ
อ๋อเลขร้อยมา อ้าวนนทิยา
ครับแต่ว่าไม่รู้
ค่ะ เดี๋ยวนนทิ
ครับ
นนทิยาขอสรุปเหมือนแล้วมันบ่ค่ะ
ครับหมดแล้วครับหมดแค่นี้แหละครับ
เดี๋ยวนนทิยาขอสรุปจักหน้อยหนึ่ง
ครับ
อ่า แนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์หรือพ่อยอดบุรีรัมย์งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเจ็ด โค้งสุดท้ายของเด็กน้อยแฝด เพิ่น ให้มาเป็นหนึ่งเก้า เจ็ด หนึ่งหกเจ็ด เน้นทอกันน้ำหนักทอกันสำหรับเพิ่นจับลอตเตอรี่นี่ หกเจ็ดสามสิบใบเก้าเจ็ดสามสิบใบ โตกันก็คือเก้าหนึ่งกับเก้าห้า ทั้งหมดทั้งมวลเพิ่นก็ยังยืนยันว่ารูดเก้ามันบ่ค่ะพ่อ
ครับ
ของเด็กน้อยแฝดแต่ว่าความฝันของพ่อยอดเลขร้อยมานี่ เป็น สี่สองสอง แล้วก็มีแล้วก็มีสี่สองกับสองสองนี่หมายถึงว่าตัดให้มันบ่ค่ะพ่อ
ครับถูกต้องครับ
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์ยอดบุรีรัมย์หรือพ่อยอดบุรีรัมย์นะคะเพิ่นก็ ฝันหน่อยๆนะคะตารางงวดนี้เพิ่นจะฝันแค่สามโตหางเดียวนะคะ เราเลขเด็กน้อยแฝดนี่เพิ่นก็เน้นตรงที่ยิบลอตเตอรี่นะคะยิบลอตเตอรี่รู้สึกว่าจะยิบท่อๆกันนะคะน้ำหนักท่อกันอย่างละสามสิบใบนะคะ คลิปนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายเด้อค่ะอาจจะถ้าเพิ่นบ่ฝันอีกก็คือจบนะคะม้วนเดียวจบนะคะแล้วนนทิยาจะอธิบายอีกรอบนะคะ โค้งสุดท้ายอาจารย์ยอดบุรีรัมย์หรือพ่อยอดบุรีรัมย์โค้งสุดท้ายงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองห้าหกเจ็ดเป็นความฝันกับแนวทางของเด็กน้อยแฝดนะคะ เด็กน้อยแฝดนี่แม่เพิ่นบอกว่าหนึ่งเก้าเจ็ดกับหนึ่งหกเจ็ดน้ำหนักท่อกันนะคะเป็นตัวเน้นน้ำหนักท่อกันสำหรับเลขสองตัวลูกเพิ่นหยิบตัวลอตเตอรี่นะคะ ลอตเตอรี่นี่คือหกเจ็ดนี้สามสิบใบเก้าเจ็ดกับสามสิบใบนะคะ สำหรับเก้าหนึ่งกับเก้าห้าเป็นแค่ตัวกันนะคะ ถ้าบ่อยากพลาดคือรูดเก้านะคะรูดเก้าบนล่างนะคะสำหรับ เอ่อความฝันของพ่อยอดนะคะพ่อยอดฝันเห็นเลขร้อยมาหางเดียวคือสามตัวหางเดียวคือสี่สองสองนะคะเพิ่นกระตัดหายสี่สองกับสองสองทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีแนวทางของอาจารย์ยอดบุรีรัมย์นะคะ